หากสงครามเกิดขึ้นจริง ของจำเป็น ห้า อย่างที่คุณต้องมี รู้ได้ในคลิปเดียวผัง เตรียมไว้เลย เพราะทุกอย่างเกิดขึ้นได้เสมอ
ขอบคุณสำหรับการกดไลค์และติดตามครับ คุณลองจินตนาการดูนะครับ วินาทีที่สัญญาณเตือนภัยดังขึ้น ท้องฟ้าเหนือบ้านเราไม่ได้สดใสเหมือนเดิม แต่กลับเต็มไปด้วยฝุ่นควันและความไม่แน่นอน ระบบไฟฟ้าดับสนิท อินเทอร์เน็ตถูกตัดขาด เงินดิจิทัลหรือหุ้นในพอร์ต กลายเป็นเพียงตัวเลขที่ไร้ค่าในพริบตา ทุกอย่างที่คุณเคยมี กลับกลายเป็นไร้ค่าในพริบตา เมื่อสงครามโลกครั้งที่สามไม่ใช่แค่เรื่องในหนัง แต่มันกำลังประชิดบ้านคุณ สิ่งของเพียง ห้า อย่างที่คุณต้องมีไว้ติดตัว ไม่ใช่แค่เพื่อความอยู่รอดของร่างกาย แต่เพื่อรักษาความเป็นมนุษย์และดวงวิญญาณของคุณเอาไว้ วินาทีนั้น คุณเหลือเวลาเพียงไม่กี่นาที ที่จะคว้าเป้หนึ่งใบ เพื่อรักษาชีวิตของตัวเองและคนที่คุณรัก คำถามชี้เป็นชี้ตายไม่ได้อยู่ที่ว่า คุณมีเงินเท่าไหร่ แต่อยู่ที่ว่าในเป้ใบนั้น คุณมีอะไรอยู่บ้าง
นั่นสิคะ ถ้าเวลานั้นมาถึงจริง ๆ ของจำเป็นที่เราต้องเตรียมจะมีอะไรบ้างคะ
ครับเพื่อนมนุษย์ผู้ร่วมชะตากรรมทุกท่าน วันนี้เราจะมาคุยเรื่องราวที่จะเปลี่ยนมุมมองการใช้ชีวิตของคุณไปตลอดกาล ผมไม่ได้จะมาพูดเรื่องการจัดกระเป๋าหนีภัยแบบทหารทั่วไป แต่เราจะมาไขรหัสลับของของจำเป็น ห้า อย่างที่คุณขาดไม่ได้แม้แต่อันเดียว หากคิดจะรอดพ้นจากมหาสงครามครั้งใหม่ โดยเราจะถอดรหัสสิ่งของเหล่านี้ผ่านเรื่องเล่าจริง ตำนาน และภูมิปัญญาในสมัยพุทธกาลเพื่อให้คุณรอดทั้งกายและรอดทั้งใจ เตรียมตัวและเปิดใจให้กว้าง เพราะความรู้ในวันนี้อาจเป็นสิ่งที่ยื้อลมหายใจของคุณในวันข้างหน้าครับ สิ่งแรกที่เราต้องหยิบใส่กระเป๋า และเป็นสิ่งสำคัญที่สุดยิ่งกว่าทองคำยิ่งกว่าอาวุธ นั่นคือ ชุดกรองน้ำและภาชนะบรรจุน้ำครับทำไมต้องเป็นน้ำ มนุษย์เราอาจอดอาหารได้นานเป็นสัปดาห์ แต่ถ้าขาดน้ำเพียง สาม วัน ระบบในร่างกายจะล้มเหลว และคุณจะเสียชีวิต ในยามสงคราม แหล่งน้ำตามธรรมชาติ คือเป้าหมายแรกที่จะถูกทำลาย หรือปนเปื้อนด้วยสารเคมีและเชื้อโรค น้ำขวดในร้านสะดวกซื้อจะหมดภายในไม่กี่นาทีแรกที่เกิดวิกฤต เพื่อให้เห็นภาพความสำคัญของน้ำและการแย่งชิงที่นำไปสู่หายนะ ผมขอพาคุณย้อนเวลากลับไปกว่า สองพันห้าร้อย ปี สู่ดินแดนชมพูทวีป ในเหตุการณ์ที่มีชื่อว่าศึกแย่งน้ำโรหินี เรื่องมีอยู่ว่า แคว้นสักกะ ซึ่งเป็นวงตระกูลของพระพุทธเจ้าฝ่ายพ่อ และแคว้นโกลิยะ วงตระกูลฝ่ายแม่ ทั้งสองเมืองนี้ทำนาโดยอาศัยน้ำจากแม่น้ำสายเดียวกัน คือแม่น้ำโรหินี แต่ปีนั้นเกิดภัยแล้งรุนแรง น้ำในแม่น้ำแห้งขอด เหลือเพียงก้นแม่น้ำ ชาวนาทั้งสองฝั่งต่างแย่งกันกั้นน้ำเข้านาของตน จากความขัดแย้งเล็กๆของชาวนา ลุกลามกลายเป็นสงครามระดับชาติ กษัตริย์ทั้งสองฝ่าย ยกกองทัพช้าง กองทัพม้าออกมาประชันหน้ากันริมฝั่งแม่น้ำ ดาบถูกชักออกจากฝัก ความตายกำลังจะมาเยือนพี่น้องร่วมสายเลือด เพียงเพราะน้ำ ในนาทีวิกฤตนั้น พระพุทธเจ้าเสด็จมาห้ามทัพ พระองค์ตรัสถามคำถามที่สั่นสะเทือนหัวใจของกษัตริย์ทั้งสองฝ่ายว่า ดูก่อนมหาบพิตร ระหว่างน้ำกับชีวิตของมนุษย์ สิ่งไหนมีค่ามากกว่ากัน กษัตริย์ทั้งสองตอบว่า ชีวิตมนุษย์มีค่ามากกว่าพระเจ้าข้า พระองค์จึงเตือนสติว่า แล้วเหตุไฉนท่านจึงเอาชีวิตมนุษย์ที่มีค่ามหาศาล มาแลกกับน้ำที่มีค่าน้อยนิดเล่า
ด้วยพระปัญญานี้ สงครามจึงยุติลง ทั้งสองฝ่ายตกลงแบ่งปันน้ำกันใช้ และรอดชีวิตกันทั้งสองเมือง เรื่องนี้สอนให้เรารู้ว่า น้ำคือชนวนเหตุแห่งความขัดแย้ง แต่ปัญญาคือเครื่องดับไฟสงคราม ในทางปฏิบัติสำหรับการรับมือสงครามโลกครั้งที่ สาม ของจำเป็นชิ้นที่หนึ่งที่คุณต้องมีคือ หลอดกรองน้ำพกพา หรือยาเม็ดสำหรับฆ่าเชื้อในน้ำ เพราะคุณอาจต้องดื่มน้ำจากลำธารหรือบ่อน้ำที่ไม่สะอาด เครื่องกรองน้ำขนาดเล็กจะช่วยกรองแบคทีเรียและปรสิตทำให้คุณดื่มน้ำได้แทบทุกที่ แต่ในทางจิตใจขอให้เตรียมน้ำใจไว้ด้วย เมื่อวิกฤตมาถึง เพื่อนบ้านอาจจะหิวกระหายมาขอน้ำคุณ ถ้าคุณมีพอแบ่งปันได้ จงแบ่งปัน ดังที่พระพุทธองค์ทรงสอนให้เห็นค่าของชีวิตมากกว่าวัตถุ การแบ่งน้ำเพียงหนึ่งแก้วในยามยาก อาจเปลี่ยนศัตรูให้กลายเป็นมิตรแท้ที่จะช่วยคุณระวังหลังในวันข้างหน้า จงเริ่มสะสมอุปกรณ์กรองน้ำตั้งแต่วันนี้ เพราะเมื่อถึงเวลาวิกฤต น้ำสะอาดจะมีค่ามากกว่าเพชรพลอยครับ เมื่อเราแก้ปัญหาเรื่องน้ำได้แล้ว ปัญหาต่อมาที่จะจู่โจมคุณทันทีคือ ความหิวโหยครับ ในสงคราม การขนส่งหยุดชะงักซูเปอร์มาร์เก็ตไม่มีของมาเติม อาหารสดจะเน่าเสียเพราะไม่มีไฟฟ้า ของจำเป็นชิ้นที่สองที่ขาดไม่ได้คือ อาหารแห้งและเมล็ดพันธุ์พืช ของชิ้นนี้ไม่ใช่แค่บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปนะครับ แต่ผมหมายถึงอาหารที่ให้พลังงานสูง น้ำหนักเบา เช่น ถั่วอัดแท่ง เนื้อสัตว์ตากแห้ง และที่สำคัญที่สุดคือ เมล็ดพันธุ์เช่น เมล็ดผักบุ้ง ถั่วเขียว ที่คุณสามารถเพาะให้เป็นอาหารได้ภายในไม่กี่วัน เพราะถ้าสงครามยืดเยื้อ อาหารกระป๋องจะหมดไป แต่เมล็ดพันธุ์คือโรงงานผลิตอาหารที่คุณสร้างเองได้ มีเรื่องเล่าในพุทธประวัติที่สะท้อนความอดอยากและการปรับตัวได้ดีที่สุด คือเหตุการณ์ข้าวแดงแห่งเมืองเวรัญชา ครั้งหนึ่ง พระพุทธเจ้าพร้อมด้วยภิกษุสงฆ์หมู่ใหญ่จำพรรษาอยู่ที่เมืองเวรัญชา เกิดข้าวอยากหมากแพงอย่างหนัก ผู้คนอดอยากล้มตาย ไม่มีใครสามารถใส่บาตรถวายอาหารดีๆ ได้ แม้แต่พระพุทธองค์ผู้เป็นศาสดาเอกของโลก ก็ยังต้องเผชิญกับวิกฤตนี้ ท่านทราบไหมครับว่าท่านรอดมาได้อย่างไร ไม่ได้มีปาฏิหาริย์เสกอาหารทิพย์ลงมาจากฟ้า แต่เป็นเพราะพ่อค้าม้ากลุ่มหนึ่งที่มีศรัทธา แต่พวกเขาก็ไม่มีอาหารคนเหลือเลย มีแต่ข้าวแดงแข็งๆ หยาบๆ ที่เอาไว้เลี้ยงม้า พวกเขาแบ่งข้าวแดงนั้นมาตำให้ละเอียดแล้วถวายแด่พระพุทธเจ้า ลองนึกภาพตามนะครับ พระอานนท์ผู้เป็นพุทธอุปถาก รู้สึกสะเทือนใจจนน้ำตาไหลที่เห็นพระพุทธเจ้าต้องเสวยอาหารของสัตว์ แต่พระพุทธองค์กลับเสวยด้วยอาการสงบ ทรงแสดงให้เห็นถึงความอดทน และการปรับตัวเข้ากับสถานการณ์ โดยไม่บ่นไม่เรียกร้องถึงรสชาติที่แสนอร่อยในอดีต เรื่องนี้สอนให้เราเห็นภาพชัดเจนว่า ในยามวิกฤต รสชาติไม่ใช่เรื่องสำคัญ แต่การกินเพื่ออยู่ต่างหากคือของจริง สิ่งที่คุณต้องทำทันทีคือ เริ่มสะสมอาหารแห้งที่เก็บได้นาน และฝึกการกินอยู่อย่างเรียบง่าย ฝึกเพาะถั่วงอกทานเองให้เป็น นี่ไม่ใช่เรื่องตลกนะครับ แต่นี่คือทักษะความมั่นคงทางอาหารที่คุณควบคุมได้ เมื่อสงครามมาถึง คนที่รอดไม่ใช่คนที่กินแต่อาหารหรูหรา แต่คือคนที่กินได้แม้กระทั่งข้าวแดงเหมือนม้า และมีจิตใจที่เข้มแข็ง ยอมรับความจริงได้ ของชิ้นที่สองคือเสบียงอาหารที่ต้องพกพาไปพร้อมกับความอดทนครับ
ใช่จริง ๆ ด้วยค่ะ น้ำและอาหารจำเป็นที่สุด แล้วของจำเป็นชิ้นที่สามล่ะคะ
ครับ เมื่อพระอาทิตย์ตกดินในยุคสงครามโลก จะไม่ได้สว่างไสวด้วยแสงไฟนีออนอีกต่อไป ความมืดมิดจะปกคลุมทุกพื้นที่ เสียงฝีเท้าเบาๆ อาจหมายถึงอันตรายที่คืบคลานเข้ามา ของจำเป็นชิ้นที่สามที่คุณต้องมีคือ แหล่งกำเนิดแสงสว่าง ในทางกายภาพ คุณต้องมีไฟฉายคุณภาพสูง แบตเตอรี่สำรอง หรือตะเกียงโซลาร์เซลล์ที่ไม่ต้องง้อถ่าน เพราะแสงสว่างคือความปลอดภัย แสงไฟช่วยให้คุณมองเห็นอันตราย ช่วยให้คุณทำแผล หรือส่งสัญญาณขอความช่วยเหลือ แต่ในทางจิตวิญญาณ แสงสว่างมีความหมายลึกซึ้งกว่านั้นมาก ผมขอพาคุณไปฟังตำนานเรื่อง ประทีปของนางนันทา ในสมัยพุทธกาลมีหญิงยากจนคนหนึ่งชื่อนางนันทา เธอปรารถนาจะถวายประทีปบูชาพระพุทธเจ้า แต่เธอไม่มีเงินเลย เธอจึงตัดใจขอทานจนได้เงินมาเพียงเล็กน้อย เพื่อซื้อน้ำมันตะเกียงก้นขวด และไส้ตะเกียงเล็กๆ ไปจุดบูชา ในขณะที่พระราชาและเศรษฐีต่างจุดโคมประดับประดานับหมื่นดวง สว่างไสวไปทั่ววัด แต่แล้วในคืนนั้น พายุลมแรงพัดโหมกระหน่ำ ไฟจากโคมระย้าของพระราชาดับลงจนหมดสิ้น เหลือเพียงดวงประทีปเล็กๆ ของนางนันทาเท่านั้นที่ยังคงส่องสว่างโชติช่วง ท้าทายแรงลม เพราะนางจุดด้วยศรัทธาและปัญญาอันบริสุทธิ์ พระพุทธเจ้าตรัสว่า ไฟนี้ไม่อาจดับได้ด้วยลม เพราะมันคือไฟแห่งเจตนาที่ตั้งมั่น เรื่องนี้บอกอะไรเราในบริบทของสงครามโลก มันบอกว่าในวันที่โลกมืดมนที่สุด แหล่งพลังงานภายนอกอาจจะดับลง แบตเตอรี่อาจจะหมด แต่แสงสว่างแห่งสติปัญญาในใจคุณต้องไม่มอดดับไปตามสถานการณ์ จงเตรียมไฟฉายและไม้ขีดไฟให้พร้อม แต่จงฝึกจุดประทีปในใจด้วย การฝึกสติเมื่อเกิดวิกฤต อย่าตื่นตระหนกจนมืดบอด ให้ใช้ปัญญานำทางเหมือนดวงประทีปของนางนันทา บทสรุป part สาม แสงสว่างภายนอกช่วยให้คุณเดินไม่สะดุด แต่แสงสว่างภายในช่วยให้ชีวิตคุณไม่สะดุดล้ม ของชิ้นที่ สาม คืออุปกรณ์ส่องสว่างที่ต้องใช้คู่กับปัญญาที่สว่างไสวครับ เดินทางมาถึงของชิ้นที่ สี่ แล้วนะครับ สิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ในสงครามคือ โรคระบาดและการเจ็บป่วย การเข้าถึงโรงพยาบาลแทบจะเป็นไปไม่ได้ หมอและพยาบาลจะมีไม่พอ สิ่งที่ชี้เป็นชี้ตายคือ ชุดปฐมพยาบาลและยาสามัญ คุณต้องมียาปฏิชีวนะ ยาแก้ปวด ยาแก้ท้องเสีย และอุปกรณ์ทำแผล เพราะแผลถลอกเล็กๆ ในยามสงคราม อาจติดเชื้อจนทำให้คุณเสียชีวิตได้ หากไม่มียา แต่ยาทางกายอย่างเดียวอาจไม่พอ เพราะในยามสงครามจิตใจผู้คนจะป่วยไข้ยิ่งกว่าร่างกาย มีเรื่องเล่าในสมัยพุทธกาลที่กินใจที่สุดเรื่องหนึ่ง คือเรื่องพระพุทธองค์ทรงพยาบาลภิกษุอาพาธ มีภิกษุรูปหนึ่ง ชื่อพระติสสะ ท่านป่วยหนักเป็นโรคผิวหนังผุพอง ร่างกายเน่าเฟะ นอนจมกองอุจจาระปัสสาวะของตัวเอง ส่งกลิ่นเหม็นไปทั่ว ไม่มีเพื่อนภิกษุรูปใดกล้าเข้าใกล้หรือดูแล เพราะรังเกียจและกลัวติดโรค เมื่อพระพุทธเจ้าทรงทราบเรื่อง พระองค์ไม่ได้ทรงรังเกียจเลย พระองค์เสด็จไปพร้อมกับพระอานนท์ต้มน้ำอุ่นมาเช็ดตัวภิกษุรูปนั้นด้วยพระหัตถ์ของพระองค์เอง ซักจีวรที่เปื้อนสิ่งปฏิกูลให้ เปลี่ยนผ้านุ่งให้ จนภิกษุรูปนั้นสบายตัว และพระองค์ก็ตรัสประโยคทองคำว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย พวกเธอไม่มีพ่อแม่คอยดูแล หากพวกเธอไม่ดูแลกันเอง ใครเล่าจะดูแล ผู้ใดปรารถนาจะอุปถากเราตถาคต จงอุปถากภิกษุอาพาธเถิด ในสงครามโลกครั้งที่สามสิ่งที่จะช่วยให้มนุษยชาติรอดพ้นไปได้ ไม่ใช่แค่ยาพาราเซตามอล แต่คือหัวใจแห่งความเป็นมนุษย์ จงเตรียมกล่องยาให้พร้อม เรียนรู้วิธีปฐมพยาบาลเบื้องต้น และเรียนรู้เรื่องสมุนไพรใกล้ตัว แต่ที่สำคัญที่สุด หากคนข้างๆคุณล้มลง อย่าเดินข้ามเขาเพราะกลัวลำบาก จงช่วยเหลือเขาเท่าที่ทำได้ ยาดีรักษาได้แค่กาย แต่ความเมตตารักษาได้ทั้งโลก ของชิ้นที่ สี่ คือชุดปฐมพยาบาลที่บรรจุมาพร้อมกับหัวใจของพระโพธิสัตว์ครับ เราเดินทางมาถึงของชิ้นสุดท้าย ชิ้นที่ ห้า หลายคนอาจคิดว่าผมจะแนะนำให้พกแผนที่หรือเข็มทิศ แต่ในความเป็นจริง สิ่งที่จำเป็นกว่านั้น และเป็นสิ่งที่คนมองข้ามมากที่สุดคือ เกลือครับ
ของชิ้นที่ ห้า แปลกใจจริง ๆ คะ แล้วเกลือมีความจำเป็นอย่างไรในช่วงสงครามคะ
ใช่ครับ เกลือสีขาวๆนี่แหละครับ ในยามสงคราม เกลือคือทองคำขาว มันจำเป็นต่อการถนอมอาหาร ยืดอายุเนื้อสัตว์และผักให้เก็บได้นานโดยไม่ต้องมีตู้เย็น และที่สำคัญ ร่างกายมนุษย์ขาดเกลือแร่ไม่ได้ หากคุณเดินเท้าหนีภัยจนเหงื่อออกมาก แล้วขาดเกลือแร่ คุณจะหมดแรง เป็นตะคริว และอาจหัวใจล้มเหลวได้ แต่ในทางพุทธปรัชญา เกลือมีความหมายที่ลึกซึ้ง และเหมาะแก่การเป็นเครื่องเตือนใจในยามกลียุคอย่างยิ่ง มีพุทธพจน์บทหนึ่งที่ชาวพุทธคุ้นเคยกันดีคือ ท่านทั้งหลายจงรักษาศีลเหมือนเกลือรักษาความเค็ม ทำไมต้องเปรียบศีลกับเกลือ เพราะเกลือมีคุณสมบัติพิเศษคือการรักษา มันรักษาเนื้อไม่ให้เน่าเปื่อย และมันรักษารสชาติของตัวมันเองไม่ว่าจะไปอยู่ที่ไหน จะลงไปในน้ำแกง หรือคลุกเคล้ากับข้าว เกลือก็ยังคงเป็นเกลือไม่แปรเปลี่ยน ในสมัยพุทธกาลมีเรื่องเล่าของเศรษฐีคนหนึ่งที่จัดงานเลี้ยงใหญ่โต อาหารเลิศรสมากมาย แต่พ่อครัวลืมใส่เกลือในอาหาร อาหารเหล่านั้นแม้หน้าตาดี แต่กลับจืดชืด ไร้รสชาติจนแขกเหรื่อกินไม่ได้ ทำให้เศรษฐีตระหนักว่า ของที่ดูเหมือนราคาถูกและเม็ดเล็กนิดเดียว กลับเป็นสิ่งที่ทำให้อาหารทั้งหมดมีคุณค่าขึ้นมาได้ ดังนั้นของชิ้นที่ ห้า ที่ต้องมีในเป้คือ เกลือแกงหรือเกลือเม็ดใหญ่ ๆ ถุงใหญ่ ๆ พกติดตัวไว้ใช้ถนอมอาหาร ปรุงรสเพื่อกระตุ้นความอยากอาหารในยามที่ต้องกินของซ้ำซาก และใช้ทำความสะอาดแผลฆ่าเชื้อได้ แต่ในขณะเดียวกัน จงใช้เกลือเป็นเครื่องเตือนใจว่า ท่ามกลางความโหดร้ายของสงครามที่ผู้คนแข่งแย่งชิงดีฆ่าฟันกันเพื่อความอยู่รอด สังคมจะเริ่มเน่าเฟะ เหมือนเนื้อที่ไม่ได้หมักเกลือ ขอให้คุณเป็นเหมือนเกลือที่รักษาความดีงามในใจไว้ อย่าให้ความกลัวเปลี่ยนคุณเป็นคนเห็นแก่ตัว อย่าให้ความโกรธเปลี่ยนคุณเป็นคนโหดร้าย จงรักษาศีลและความเป็นมนุษย์ของคุณไว้ให้มั่นคง เหมือนเกลือที่รักษาความเค็มเสมอ
ท่านผู้ฟังครับ สงครามโลกครั้งที่สามอาจจะเกิดขึ้น หรืออาจจะไม่เกิดขึ้น แต่สงครามชีวิตเกิดขึ้นกับเราทุกวัน เมื่อเรามองย้อนกลับไปดูของ ห้า อย่างในเป้ของเรา หนึ่ง. น้ำ สอนให้เรารู้จักแบ่งปัน สอง. เมล็ดพันธุ์ สอนให้เรารู้จักอดทน สาม. แสงไฟ สอนให้เราใช้ปัญญา สี่. ยารักษาโรค สอนให้เรามีความเมตตา ห้า. เกลือ สอนให้เรารักษาความดี ถ้าคุณมีครบทั้ง ห้า อย่างนี้ ไม่ว่าระเบิดจะลงที่ไหน หรือโลกจะเปลี่ยนไปอย่างไร คุณจะไม่ได้เป็นเพียงผู้รอดชีวิต หรือ survivor ที่มีลมหายใจแต่ไร้วิญญาณ แต่คุณจะเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์ที่พร้อมจะสร้างโลกใบใหม่ขึ้นมาอีกครั้ง ขอให้คุณกลับไปสำรวจเป้ของคุณในวันนี้ และที่สำคัญกว่านั้น กลับไปสำรวจใจของคุณว่ามีของวิเศษเหล่านี้ครบหรือยัง เพราะที่สุดแล้ว หลุมหลบภัยที่แข็งแกร่งที่สุดในจักรวาล ไม่ได้สร้างจากคอนกรีตหนาๆ แต่มันสร้างขึ้นที่ใจของคุณเอง แล้วท่านผู้ฟังล่ะครับ คิดว่าของ ห้า อย่างที่จำเป็นสำหรับท่านในภาวะสงครามมีอะไรบ้าง ไม่ว่าจะเกิดสงครามหรือไม่ สิ่งที่เราควรมีคือมีศีลและสติกับปัจจุบันครับ ขอให้ความดีคุ้มครองทุกท่านให้ปลอดภัย สวัสดีครับ